ทางลัดสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย ก่อนที่คุณจะนำตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องยอมรับก่อนว่ายานพาหนะที่จะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น ก็คือตัวคุณเอง ครู Alpha เรียนจบครุศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ไม่ชอบทำงานประจำแต่ครู Alpha ชอบทำงานอิสระ งานสบายๆทำงานน้อยๆ แต่ได้เงินเยอะๆ จึงผันตัวมาเป็นเทรดเดอร์ และมีประสบการณ์มามากกว่า 18 ปีแล้วค่ะ จิมโรนกูรูด้านการพัฒนาตนเอง เขาก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถจ้างให้คนอื่นวิดพื้นแทนคุณได้ จากแนวความคิดนี้ครู Alpha ขอสรุปสั้นๆว่า มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวย เขาจะให้เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งและสำคัญมากกว่าเงิน เขาจะมองหาธุรกิจที่ทำเงินและสร้างรายได้ของเขาที่ไม่ต้องผูกติดกับเวลาค่ะ คือถ้ามีธุรกิจไหนที่ยิ่งทำงานมาก แล้วเขาจะยิ่งได้เงินมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหยุดทำงาน เงินของเขาและรายได้ของเขาก็จะหยุดเช่นกัน แบบนั้นไม่ใช่แนวความคิดหรือทัศนคติของมหาเศรษฐีค่ะ 2. แนวความคิดของมหาเศรษฐีเขารักที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ให้มีความก้าวหน้าอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ และ 3. เขาเพิ่มคุณค่าในทรัพย์สินของเขาอยู่อย่างตลอดเวลา ยกตัวอย่าง ผู้ที่สร้างคุณค่าให้กับคนจำนวนมาก เช่น โทมัส เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟที่ทำให้ทุกวันนี้โลกของเราเต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้า ชาร์ล แบบเบจผู้เป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ พี่น้องตระกูลไลท์ที่ได้ประดิษฐ์และคิดค้นเครื่องบินได้เป็นครั้งแรก แล้ววันนี้คุณได้เปลี่ยนตัวเองให้เป็นยานพาหนะที่พาตัวเองวิ่งไปสู่เส้นทางลัดแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยหรือยังคะ สวัสดีค่ะ